วันนี้เราจะให้เพื่อนๆดูรถสไลด์บรรทุกกระบะครับ โอ้โห รถสไลด์ นานๆได้เจอรถสไลด์สักคันหนึ่งนะฮะ สายรถสไลด์นี่เขาก็ มีการปรับแต่งเยอะไม่เบาเหมือนกันนะฮะ ให้ดูครับนี่ครับ รถสไลด์คันนี้ใส่เพลาลอยด้วยนะฮะ ใส่ขอบสิบห้า ใส่ล้อแม็กบรรทุกครับ ที เอ ซี ใช้ระบบถุงลมด้วย แหมแจ๋วเลยครับนี่ฮะ รถสไลด์ลวดลายเยอะไม่เบาเหมือนกัน ตอนนี้ก็ลำเลียงกระบะขึ้น เต็มแล้วครับหนึ่งสองสามสี่ห้าโอ้โห อันนี้ชุดช่วงล่างเขาทำที่ไหนเนี่ย
ช่วงล่างที่นี่ครับผม
แล้วเหรอ
รถที่นี่เลยครับผม
โอ้
รถราชาเพลาลอยเลยครับ
โหต้องดามกระบะไอ้ต้องดามกระซีด้วย
ใช่ครับผมเพิ่มความแข็งแรง
โอ้โหดามกระซีหนาตึบเลยอ่ะ
เอาร้อยเส้นเดียวครับ
เพลาลอยเสื้อเหลี่ยมนี่ไงเพลาลอยเสื้อเหลี่ยมนะครับ ราชาเพลาลอยนี่ทำได้หลายอย่างเลยรถสไลด์ก็ทำได้แจ๋วจริงๆ เนี่ยฮะดามกระซีด้วยครับเห็นไหมฮะ โอ้ เต็มระบบเลยอะคันนี้ ที เอ ซี ล้อแม็กบรรทุก ใช้ยางขอบสิบห้าครับ สวยมาก ใส่ได้เต็มที่เราก็ห้า
ห้าใบครับ
ห้าใบ
ชุดนี้จัดจัดส่งไปสุราษฎร์กับสงขลาวันนี้
อ๋อ
ระบายออกหมดเลยครับ
ครับ ส่งไปสุราษฎร์สงขลา รีโวครับรีโว นี่สุดยอดเลย โอ้โหเขาใส่เพลาลอยใส่ระบบถุงลมนะฮะ ดูสิ แหนบอื้อเลยครับแหนบเพียบเลย
ครับ
กลไกเขาเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
สายแบกครับ
อ๋อชุดช่วงเพลานี่คือต่อเป็นสอง step เนาะ
ใช่ครับผม
ผมก็คิดว่าเขาต่อ step เดียวนะเนี่ยอ๋อถ้า
<laughs>
step เดียวมันแฝงเนาะหรือว่ามันยาวเกิน
มันช่วงยาวเนี่ยความเสี่ยงที่เพลาจะบิดจะมีเยอะ
เราใช้สอง step ดีกว่า
ลดอาการสั่น
อ๋อเราลดอาการสั่นได้
ได้ครับ
ก็คือต่ออีก ต่ออีกใส่ตุ๊กตาตรงนี้อีก เพื่อจะรับอีกรอบหนึ่ง
ตัวนี้ตัวนี้เป็นระบบหน่วงไม่ได้ใช้
อ๋อ
ไม่ได้ใช้ไอชุดกำลังมาบังคับมันจะหน่วงของมันเองใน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 ตัวน้ำมัน มันจะเป็นตัวความหนืดทำงานคล้ายๆโช้ค
อ๋อ ครับ
อ่าตัวหน่วง
อ๋อไม่งั้นเวลามันขึ้นมันจะงอกแงกใช่ไหมถ้าเกิดเราไม่ได้ใช้ระบบนี้
เวลามันขึ้น ใช่ ถูกต้องครับ
ไม่งั้นพอมันขึ้นปุ๊บมันล้มปุ๊บเลยอย่างนี้อ๋อ
อ่า เมื่อน้ำหนักถ่ายเทจากชุดรางเลื่อน
ครับ
อันนี้คือคือชุดรางเลื่อนจะมีกระบอกไฮดรอลิกยาวเพื่อจะถีบไปถีบกลับ
อ๋อ
แล้วพอน้ำหนักมันถ่วงไปด้านหน้ามันก็หน่วงลงไปเรื่อยๆ แล้วก็เราก็ค่อยยิงถาดเข้าไป
อ๋อ อ๋อตัวนี้เป็นชุดหน่วง
เดี๋ยว ครับผม
อ๋อที่จะขึ้นลงเร็วไม่เร็วช้านี่ก็คือตัวนี้เป็นตัวบังคับ
ใช่ ครับ ครับผม
แต่ตัวนี้ก็คือตัวเป็นตัวเลื่อนสไลด์
ตัวดึงถาด
เอาแล้วแล้วโซ่เหรอครับเฮีย
ขึ้นลง โซ่นี่เป็นตัวถีบกลับไปถีบกลับมา เพราะถ้าเราถ้าเราดึงแต่ไฮดรอลิกอย่างเดียวหัวถาดมันก็ได้แค่ครึ่งเดียว
อ๋อ อ๋อ
ใช่ไหมฮะแต่โซ่จะพาเราไปอีกครึ่งหนึ่งให้ให้หัวถาดไปไปไปถึงตำแหน่งที่เราต้องการ
ครับ อ๋อ
ฮะโซ่นี่เป็นตัวเขาเรียกตัวถ่ายกำลัง
อ๋อโซ่เป็นตัวถ่ายกำลังนะฮะ
เดี๋ยวดูการทำงานตอนตอนที่เขาขึ้นถาด
ครับ โอ้โหตัวนี้เป็นที่ล็อกสายไฟ
ไอ้ตัวนี้จะแตกต่างจากทรงเมกา
อืม
ทรงเมกานี่เวลาเราเราจะจะจะบังคับรางเลื่อนเนี่ยเรามีกระบอกยิงมาอีกทีนึงพี่ไก่จำได้ใช่ไหม
อ่า ครับ
ใช้ไฮดรอลิกยิง แต่ตัวนี้ไม่ต้องยิงมันจะมาลงของมันเอง ขึ้นของมันเอง
ตัวไหนจะล้ำกว่าอันนี้ล้ำกว่าไหม
<laughs> ล้ำกว่า
อันนี้ล้ำกว่าอ๋อเฮียถ้าคันหนึ่งเนี่ยถ้าต่อทั้งหมดเลยเนี่ยใช้งบประมาณเท่าไหร่เนี่ยถ้าเกิดมีคนก็อยากต่อสไลด์เนี่ยเฮียรับต่อสไลด์ด้วยไหม
เอ่อ รับครับผมแต่ช่วงนี้กำลังปรับปรุงสถานที่อยู่ครับ
อ๋อ
ก็มี
ถ้าถ้าเกิดว่ารับนี่จบอยู่ประมาณเท่าไหร่เนี่ย
เอ่อเริ่มต้นเอาเอาเริ่มต้นไปถึงจบอ่าเริ่มต้นอยู่ที่สามแสนห้า
ครับ สามแสนห้า
จบ มันก็มีลูกเล่นพวก step ว่าจะเอาถุงลมแบบไหนล้อแม็กแบบไหนอะไรเนี่ยจบน่าจะอยู่ที่สี่แสนห้า
สี่แสนห้าเนาะ
ครับผมแล้วก็มีแบบสเตนเลส อ่าหัวสเตนเลสถาดสเตนเลสมันยังมีรายละเอียดอีกเยอะ
อ๋อคือแลบเงาได้อะไรได้อ๋อรายละเอียดเยอะ
ฮะอ่ะ อ่าแต่ว่าเริ่มต้นอยู่ที่สามแสนห้าครับผม
บาทแม่เจ้า แต่งระดับสี่แสนลดหกแสนล้านหนึ่งนะเฮีย
ครับผม
โอ้โห
แต่ประโยชน์เยอะครับ
ใช่ใช่
ตอนนี้มันไปถึงร้านขายที่นอนวัสดุไอ้เครื่องนอนแล้ว
ประโยชน์เยอะ อ๋อ
มันลงมันขึ้นได้สบาย
อืมอืม
ชุดเฟอร์นิเจอร์ร้านเฟอร์นิเจอร์ก็สั่งทำ อ่าครับผม
อ๋อ สไลด์นี่ใช้รถใช้รถสไลด์นี่คือใช้ได้แบบอเนกประสงค์เลย
อเนกประสงค์ครับเราอย่าเอาแค่ย้ายรถอย่างเดียว
อ๋อมิน่าล่ะ ครับผมอ๋อเขาไม่ได้ย้ายรถอย่างเดียวนะ โอ้โหนี่จะให้ดูลวดลายครั้งหนึ่งเนี่ยโอ้โห กลไกเขานี่ไม่ธรรมดาเลยนะจะบอกให้ดูดิเห็นไหม ใส่ถุงลม นี่ใส่ถุงลมเพิ่มช่วยเข้าไป อือหือ แหนบก็เยอะ เสื้อเพลาเหลี่ยมนะครับ ให้ดูเสื้อเพลาเหลี่ยมนะราชาเพลาลอยครับ ยอยตรงกลางเนี่ยนะฮะเขาก็จะใส่เหมือนตุ๊กตาตัวรับเพลาเพิ่มอีกทีคือเพลาจะเป็นสองท่อนนะครับว่าปกติเนี่ย ผมก็คิดว่าเขาใช้เพลาท่อนเดียวยาวทีนี้ก็ใช้สองท่อนนะครับเพื่อลดอาการสั่นอาการแฝงนะฮะ โอ้โหเอาเรื่องอยู่เหมือนกันรายละเอียดเยอะนะครับ อ่าสุดยอด ขอไปแอบดูฝั่งนู้นดีกว่านะฮะ ให้ สุดยอดจริงๆราชาเพลาลอยครับ ทำได้เกือบทุกอย่างเลยนะสุดยอดจริงๆ ขอเดินดูข้างนี้นิดนึง จ้าจ้าสวัสดีครับ นี่ฮะโอ้โหลวดลายเขาเยอะนะครับนะฮะ เขาสร้างใหม่เลยนะครับนะฮะขาที่รัดแหนบนี่คือสร้างใหม่เลย สร้างขาลงไปอยู่ข้างล่าง โอ้สุดยอด ลวดลายเยอะครับลวดลายเยอะนะฮะ น่าจะเป็นการต่อคัสซีด้วยให้ยาวนะครับ ยาวนี้น่าจะต่อจากด้านหลังมาถึงนี่ แหมเอาเรื่องเหมือนกันนะเนี่ยเผาลอยใส่โชคไขว้ แหนบเพียบเลยเหมือนกัน มีถังลงลูกหนึ่ง ครบวงจรเลยครับ หล่อเลย ฮะดู สไลด์ครับ รอครับรอ วันนี้ก็มาขึ้นกระบะ หนึ่งสองสามสี่ห้าห้ากระบะครับ ใส่กระบะห้า ที่นี่ร้านราชาเพลาลอยนะครับเป็นร้านที่อยู่ติดข้างถนนใหญ่เลยนะครับ มุ่งหน้าลงไปหลังสวนนะฮะ
ครับ อันนี้มันเป็นรถไม่ได้รับจ้างนะครับ ใช้ใช้เฉพาะที่อู่อย่างเดียวครับ
ใช่เฉพาะที่อู่ใช่ไหมฮะ
บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง คือเราไม่ได้รับจ้าง
ครับ
เราจะเป็นรถเป็นรถ mobile ของเราเลย เอาไว้ service งานเพลาลอย
อ๋อ เอาไว้ service งานของเราเองเนาะ
เดี๋ยวลูกค้าจะสับสนไม่เข้าใจคือว่าเราใช้เฉพาะงานเพลาลอย
ครับ
เราไม่ได้มีรับจ้างนะครับ
ครับ
ฮะครับครับผม
อืม อ๋อมันก็จะมีแบบเหมือนสองประเภทคือเขารับจ้างโดยตรงก็มีแต่ของเราไม่คือไม่ได้รับจ้างโดยตรง
คือคือ ใช่ครับ ไม่ได้รับจ้างเราใช้ในธุรกิจส่วนตัวส่วนอู่ของเรา
อ๋อครับเข้าใจครับนะฮะนี่โอ้โห สุดๆจริงๆครับนี่ฮะเอาละจะให้เพื่อนๆดูรถสไลด์นะยาวมากครับยาวมาก รถสไลด์ ผมเองก็เพิ่งได้มาสัมผัสเหมือนกันนะ นะครับก็ถ่ายให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมกันเนาะเนี่ยครับสำหรับรถสไลด์นะครับก็ถือว่ายาว นะช่วงเขายาวมากแล้วก็รายละเอียดก็เยอะอยู่พอสมควรนะครับแต่ว่า ไม่ได้เจาะลึกให้ถึงขนาดว่ามีความกว้างความยาวเท่าไหร่ต่ออะไรเท่าไหร่นะฮะก็มาถ่ายเพื่อนๆได้ดูได้ชมกันเนาะเผื่อคนไหนยังไม่เคยเห็นว่าโอ้โห กลไกของรถสไลด์เป็นแบบไหนอย่างไรนะครับนะก็ลองมาดูมาชมเอานะครับต้องบอกว่าการปรับแต่งนี่สามแสนห้าถึงสี่แสนห้าโอ้โหแม่เจ้า ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะเนี่ย แต่เขาบอกว่าใช้ได้แบบอเนกประสงค์เลยนะฮะ สุดยอดจริงๆ ตอนนี้ก็จะนำถาดขึ้นแล้วครับ อ๋อ เขาต้องติดเครื่องด้วยเหรอเฮีย
เราเมื่อรถมันมีติดโหลดมีภาระ ระบบไฟเราถ้ามันชาร์จเข้าแบตเรา
อ๋อ
มันจะทำงานเต็มระบบ
อ๋อคือถ้าเราติดเครื่องมันจะดีกว่า
คือเราเราประหยัด ใช่ จริงๆไม่ติดก็ขึ้นได้
ครับผมอ๋อเข้าใจแล้ว
ตัวนี้มันจะหน่วงของเวลามันจะหน่วงของมันเอง
ครับ อ๋อนี่ครับ กดรีโมทอย่างเดียวเลยอ๋อแจ๋วครับ กดรีโมทอย่างเดียวเลยครับขึ้นแล้วครับโอ้โหแจ๋วมาก ก็เขาก็จะดูนะฮะ ดูว่าเราจะทำแบบไหนอย่างไรค่อยๆ
จริงๆเราไม่ต้องถอยรถก็ได้แต่บังเอิญว่า
อ๋อตรงนั้นมันสุดมันไม่มีพื้นอ๋อ
อ่าใช่เดี๋ยวมันจะเสียหายกระบะ
ครับผมอ๋อ
เราถอยรถช่วยหน่อย
เราก็ถอยรถช่วยหน่อยนะครับ แสดงว่าคนขึ้นเขาก็ต้องมีวิชาของเขานะ
ใช่ครับ
อ่าต้องดูลายให้ออกนะครับนี่นะครับขึ้นแล้วครับถอยหลังช่วยฮะ อ่า
ตอนนี้ตัวหน่วงทำงานอยู่นะครับ
ครับอ๋อจะมีตัวหน่วงไว้นะฮะ
ไม่ให้ลงเร็วไม่ให้ไม่ให้สับเร็ว
อืมแล้วอย่างนี้ถ้าขึ้นปกตินี่หน้าเขาจะกระดกไหม
ไม่ครับ
อ๋อไม่กระดกใช่ไหม
การคำนวณวางเพลากับจุดจุดถ่ายกำลังมันจะต้อง balance
ครับอ๋อทำให้ไม่หน้ากระดกด้วยดูดิเออดีอ่ะ โอ้โหสุดยอด มาเจ๋วเลยครับโอ้โห ต้องเสริมแหนบแบบตึบเลยเฮีย
รถล้านอยู่แล้วเรา
<laughs> รถล้านอยู่แล้วมันต้องอลังการอยู่แล้วนะฮะ
คันนี้ผ่านการบรรทุกรถกระเช้าไปชลบุรีน้ำหนักก็อยู่ประมาณสี่ตันแปด
ครับโอ้โห
สำหรับรถสไลด์สี่ตันแปดนี่
ถือว่าหนักเนาะ
ครับผม
อืม สุดยอดจริงๆครับนี่ฮะรถสไลด์นะครับนะฮะราชาเพลาลอยครับ โอ้โหเพิ่งได้เห็นเหมือนกันนะฮะว่ารถสไลด์นี่ลวดลายเขานี่ไม่เบาเลยเยอะไม่เบานะครับ ก็ต้องบอกว่าใช้งบ ไม่น้อยเลย รถไหลรถไหลเฮียรถไหล รถไหลอ่ะ <laughs> ระวังรถไหลนะ ที่นี่ร้านราชาเพลาลอยครับนะอยู่ติดกลางถนนใหญ่นะครับนะฮะด้านนี้ก็มุ่งหน้าไป หลังสวนนะครับ ขามุ่งหน้าไปหลังสวนน่าจะอยู่ข้างถนนเลยนะครับ ร้านราชาเพลาลอย โอ้โห แจ๋วจริงๆวันนี้พาเพื่อนๆมาชมรถสไลด์บ้างนะครับ นะบางคนยังอาจจะไม่เคยเห็นกลไกของเขาเนาะ ผมเองก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันนะฮะเรื่องระบบกลไกนะครับนะฮะนี่แหละครับนะฮะระบบกลไกของเขาก็มีอยู่ประมาณนี้นะครับ แต่ที่อึ้งมากๆเลยก็คือ การที่ ปรับแต่งเนี่ยนะฮะใช้งบเยอะมากเลยนะฮะต้องบอกว่าโอ้โหระดับ สามสี่ แสนก็ว่าได้นะครับ แจ๋วจริงๆครับเนี่ยสุดยอด สุดยอดมากๆ ที่นี่ร้านราชาเพลาลอยนะครับ เขาก็จะนำกระบะ เอาไปส่งครับ ก็กระบะขึ้นรถก็มีการเอากระดาษรองกันนิดนึงนะครับนะเอากระดาษรอง เพื่อไม่ให้กระบะนั้นเสียหายนะครับ สุดยอดแท้ เอาละฮะคลิปนี้พาเพื่อนๆมาชมรถสไลด์นะครับนะฮะอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามไว้ด้วยนะจ๊ะรักนะจุ๊บๆมีอะไรดีๆจะมาถ่ายให้ดูนะครับบ๊ายบาย กำลังจะเดินทางแล้วครับ สุดยอดเลยรถสไลด์ครับรถสไลด์ ขึ้นเสร็จมัดเชือกเสร็จอ้าวก็ไม่ได้มัดเชือกเดี๋ยวก็มัด belt นะสาย belt นะครับนี่ รีโวครับรีโว เดินทางปลอดภัยนะจ๊ะ โชคดีโชคดี โอ้โห นี่ครับ สุดยอดเลย โชคดีนะจ๊ะเดินทางปลอดภัยนะจ๊ะรักนะจุ๊บจุ๊บบ๊ายบายครับ